วันนี้นะครับจังหวะดีนะครับ เรามาอยู่ที่สวนคุณลุงชุมพลนะครับ ตอนนี้กำลังฉีดพ่นนะครับ ยาฟู่คู่เทพดินนะครับผมเราก็จะฉีดนะครับ รอบทรงพุ่มนะครับ แล้วก็ฉีดขึ้นต้นขึ้นใบฉีดทุกส่วนนะครับ ต้นนี้เนี่ยก็ เขาเรียกว่าการรัดใบไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าต้นก็สมบูรณ์อยู่นะครับ ลุงชุมพลเนี่ยนะครับผมใช้ยาฟู่คู่เทพดินเนี่ยรอบนี้สั่งมาส่งรอบที่3แล้วนะครับ แต่ว่าใช้กับสวนอื่นนะครับสวนนี้เนี่ย first ครั้งแรกครับมาฉีดพ่นครั้งแรกนะครับนี่ นะครับเขาจะฉีดดูนะฮะดูการฉีดนะครับ แล้วฉีดรอบทรงพุ่มนะครับเห็นไหมฮะ แล้วฉีดรอบทรงพุ่มเลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่ยาฟู่คู่เทพดินเนี่ยเขาลงไปที่รอบทรงพุ่มเนี่ยนะครับเขาจะเข้าไปช่วยกระตุกรากนะครับ พอกระตุกรากเนี่ยรากเกิดใหม่เนี่ยก็จะเกิดการแตกยอดแตกใบใหม่ออกมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยาฟู่คู่เทพดินเนี่ยนะครับ เวลาที่ฉีดไปรอบทรงพุ่มเนี่ยเขาไป เรียกว่าฟื้นฟูระบบดินนะครับผมระบบนิเวศในดินพวก